สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ค่อยๆเบียดนะครับ ก็อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่าน ปริศนานะครับ ยอดเซียนหมาก บาดาล 1,487 คะแนนเป็นหมากสีขาวครับ มาด้วย ม้าอุปการขวานะครับ หมากรูปทรงนี้ครับไก่เก้าฟ้าก็ ม้ายงขวานะครับเรือมเหศวรนะครับจังหวะนี้เม็ดกินขึ้นไปครับคู่ต่อสู้ไล่เม็ดเราก็กลับครับ อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกนะครับจะบอกให้นะครับ ก็ที่ห่างหายไป2 วันนะครับเต็มๆก็ ไปงานขาวดำนะครับก็ ขอประทานอภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยครับนะครับดีที่ไม่ ได้ทำคลิปนะครับให้ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยณที่นี้นะครับ เรามาดูกันต่อครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็ไล่โคนเราแล้วก็ถอยกลับมานะครับคู่ต่อสู้ทรงหมากรูปนี้เหนียวแน่นมากเลยนะครับ ไก่เก้าฟ้าจะเจาะยังไงนะครับจังหวะนี้ก็ยกม้าขึ้นไปในตำแหน่งของม้าโยงขวาคู่ต่อสู้ เสริมโคนขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ทำท่าเหมือนจะซ้อนเรือด้วยนะครับ เราก็ขยับเรือลงมาก่อนนะครับ เพราะว่าเรือเขาจะมา2ลำนะครับโอ้โหต้องตัดกำลังกันหน่อยครับเอาออกไปสัก1ลำนะครับ เพื่อเป็นการบรรเทานะครับ ความเสี่ยงนะครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่กินเรากินเองครับนะครับกินมากินกลับไม่โค้งแล้วก็หมุนม้าครับ หมุนม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของม้ามังกรนะครับม้าสูงทั้ง2ตัวนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับ ว่ากันไปครับคู่ต่อสู้ก็ เดินโคนอีกแล้วครับ ถอยไปถอยมาก็ คงจะพยายามหาไอเดียครับก็รอจังหวะครับเพราะว่าเวลาก็ นะครับเนิ่นนานกันไปนะครับ คู่ต่อสู้กินแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ได้แท่นนะครับตอนนี้เม็ดของเรามีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง เอามารุก จังหวะนี้เอามารุกปักกันไปก่อนหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ ตอนนี้เม็ดของเรามีปัญหานะครับ ก็มี2แนวทาง3แนวทางครับนำเรือมาผูกนะครับ นำขุนไปผูกไม่ได้นะครับหมุนไปผูกจะโดนเรือนะครับมารุกก่อกวนทางด้านบ้านข้างนะครับ เอาเรือมาเขาเรือกด เม็ดเรามีปัญหา ตัดปัญหาครับถอยเม็ดกลับมาตั้งหลักตั้งทรงใหม่ดีกว่านะครับ ถ้าไม่ดีก็อาจจะขึ้นมาในตำแหน่งของเม็ดซ้ายครับป้องกันนะครับเรือ ของคู่ต่อสู้มาก่อกวนนะครับว่ากันไปครับตำแหน่งนี้ทำลายฮวงจุ้ยครับ นะครับทิ่มริมไป เพราะเบี้ยคู่ของสีขาวค่อนข้างที่จะเป็นแนวป้องกันที่ดีนะครับเราก็ทำลายเบี้ยครับทำลายเบี้ยคู่นะครับของสีขาวก่อนนะครับ ทีนี้ม้าของสีขาวตัวนี้ก็เป็นตัวต่อไปครับนะครับเป็นตำแหน่งต่อไปที่เราจะ ทำลายนะครับโจมตีนะครับ เพื่อให้สีขาวหลุดตำแหน่งไปนะครับจังหวะนี้ก็นำเรือกินเข้าไปขุนมาไล่แล้วครับขุนมาไล่ก็ถอยกรุดกลับมาถอยกรุดเลยครับ อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกนะครับจังหวะนี้ก็รอคู่ต่อสู้นะครับสีขาวนะครับได้ เดินครับแทงเบี้ยตำแหน่งนี้ ไปครับมารุกปักไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับแลกม้าไปก่อนนะครับ ทำให้เบี้ยของเราได้เป็นอิสระบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะเอาเรือมาจับหรือเปล่า ถอยครับ เม็ดมีปัญหาถอยมาคู่ก่อนครับ ยังไม่มีจังหวะที่เข้าโจมตีครับเสริมตัวหมากยังไม่ได้ครับถอยมากลับมานะครับมาจับเบี้ยริมก่อนดีกว่านะครับ แล้วเราก็เสริมโคนขึ้นไป เสริมขึ้นไป เสริมขึ้นไปก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้จะแลกโคนหรือเปล่าไม่แลกครับใช้เรือมาจะกินเบี้ยนะครับจะเอาคนมาต่อนะครับจะกินเบี้ยเรา2-1นะครับประมาณนี้นะครับต่อแบบนี้ไม่เอาครับ นะครับนำโคนไปไล่กินเม็ดดีกว่านะครับ ทำให้เม็ดของสีขาวมีปัญหาครับนะครับก็ค่อยๆสร้างปัญหาไปเรื่อยครับตัวเท่ากันอยู่นะครับ จังหวะนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับก็เก็บเบี้ยทางด้านริมกระดานนะครับเก็บไปแล้ว1ตัวนะครับก็ยกม้าไปจับกินเม็ดนะครับ <coughs> ก็พยายามโจมตีจุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงจะผูกจะถอย นะครับหรือว่ายังไงเอ่ยนะครับก็มาดูกันต่อครับนะครับ คู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับเราก็ค่อยๆเบียดนะครับ ค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวที่เป็นอิสระนะครับหนึ่งตำแหน่งนะครับคือเบี้ยริมครับเบี้ยริม นะครับ แต่ตอนนี้ม้าของสีขาวยืนอยู่ครับเราก็หมุนม้ามานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือออกคลองทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้เสริมเม็ดมานะครับเสริมเม็ดมาก็ไม่มีปัญหาครับนำเรือออกมาก่อนครับ คู่ต่อสู้จะต่อเรือกับเราหรือเปล่านะครับ ไม่ต่อครับ นำเรือมาจับกินเม็ดเราก็ เอาขุนไปผูกนะครับมาจับกินโคนอีกจับกินโคนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ม้ามาป้องกันไม่ให้เรือเราไปจับเม็ดจับเบี้ยหรือเปล่านะครับหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเราก็เรือไปจับม้าครับ นำเรือไปผูกครับม้ากับเรือไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปต่อครับจังหวะนี้เราดันเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆเบียดครับค่อยๆเบียดเราก็ต้องการกำเนิดกุมารครับจังหวะนี้ นำเรือมาก่อนครับนะครับมา support นะครับมากดด้วยแล้วมา support เม็ดนะครับ support เบี้ยนะครับ ถ้าเบี้ยเราหงายนะครับ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปปั๊บปั๊บปั๊บ เขาหงายเหมือนกันดันขึ้นไปครับ จังหวะนี้ถ้าเราดันขึ้นไป จะ นำเรือมากดหรือเปล่า นำมากดเราก็หนีได้ครับนะครับหนีได้ หนีกลับ จริงๆแล้ว เราต้องเอาเรือไปกดม้านะครับแล้วก็เอาเบี้ยไปไล่เรือนะครับช้าไปตานะครับ ยังทันครับเอาเรือมากดก่อน คู่ต่อสู้จะว่ายังไงครับ นิ่งๆไปชั่วขณะนะครับคู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ คู่ต่อสู้เห็นนะครับ เลย ลอยเบี้ยหงายมาแบบนี้กินครับนะครับกิน 2-1 ไป เอาเรือมารุกเรามีปิดแน่นอนครับ ตัวกินแบบนี้ก็กินมากินกลับไม่โกงครับนะครับก็ ใช้อะไรกินดี ขุนไปเลยครับแม่ทัพไปเองใช้เดี่ยวพันลี คู่ต่อสู้ก็จะได้นะครับจังหวะ เรือรุกหนึ่งทีครับม้าก็เป็นอิสระ จากพันธนาการของสีแดงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เปลี่ยนตำแหน่งขุนนะครับแม่ทัพมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับจังหวะนี้เราก็ยกม้าไปจับกินเบี้ยอีกนะครับ ค่อยๆเบียด กินไปทีละ1ตัว1ตัวนะประมาณนี้นะครับม้ากินต่อม้าไปเลยครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราหรือเปล่าครับ คู่ต่อสู้ตอนนี้นะครับก็เป็นมีเวลา น้อยกว่าไก่ก้าวฟ้าอยู่ประมาณสัก20 กว่าวิครับเกือบ30 วินะครับจังหวะนี้นำม้ามาไล่กินเรือเรานะครับโอ้โหไม่ได้นะครับขยับเรือออกไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้านะครับ ทาง YouTube ก็ดีหรือทาง TikTok ก็ดีนะครับทางช่องทางอื่นก็ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายใน ท้ายคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ เราเข้ามาดูกันต่อครับนะครับจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปนะครับ ต่อสู้หมุนขุน ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดมาต่อแบบนี้ก็ กินกันครับนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยหงายกลับมาผูกนะครับค่อยๆยึดตำแหน่งนะครับ ทำให้ม้าของสีขาวเริ่มจะเดินไม่ค่อยได้นะครับ ยกเม็ดไปอีกครับ ตอนนี้ก็ ไก่เก้าฟ้าก็เหลือไม่ถึงนาทีครับแต่คู่ต่อสู้ก็เหลือน้อยกว่าครับเราก็มาวัดกันที่เวลานะครับตอนนี้ก็ น่าจะ ทำจนได้ไหมนะครับต้องดูกันก่อนครับนะครับดูที่คู่ต่อสู้ด้วยครับหมุนม้ามาแบบนี้ มีตำแหน่งลุกลั่นเบี้ย ไม่ได้ครับรีบเดินรีบเดินดีกว่าครับไม่ไหวจะเคลียร์ครับเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันกันนะครับไปไหนดีลุกไหม ลุกปักเข้าไปเอามากลับมาลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับเวลาเหลือน้อยเต็มทีนะครับปักปักปักเข้าไปปักเข้าไปปักเข้าไปถอยไหมเอาเรือมา ไก่เก้าฟ้าก็ตื่นเต้นไปด้วยเหมือนกันครับถอยขุนกลับมาก่อนครับนะครับลุกก็เอาเม็ดปิดครับนะครับ คู่ต่อสู้เวลาเหลือน้อยจะหมดแล้วนะครับก็ น่าจะไม่ทันนะครับไม่ทันจังหวะนี้ยกเม็ดไปคู่ต่อสู้ก็หมดเวลาในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ